สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIME กระแส ประเด็นฮอตกระแสมาแรงวันนี้เป็นเทรนด์มาแรงทาง Twitter กับการขึ้นเทรนด์ top ห้า เลยทีเดียว กับแฮชแท็กข่าวโฉมใหม่ช่อง เจ็ดHD เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของวงการข่าวกับสตูดิโอที่มีจอยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเดิมฤกษ์ดีวันนี้ สาม พฤษภาคมในเวลา เจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมากับรายการสนามข่าวเจ็ดสี นับเป็นรูปแบบรายการข่าวที่ไม่เหมือนใครในเวลานี้ เพราะคุณผู้ชมจะได้รับการเติมเต็มในทุกมิติข่าว ด้วยสตูดิโอที่ทันสมัย สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีความคมชัดกว่า กว้างกว่า ด้วยการนำโลกแห่งความเป็นจริงของข่าวมารวมกับโลกเสมือนจริงของเทคโนโลยี นอกจากมิติใหม่ของการนำเสนอข่าวนี้แล้ว เนื้อหาก็ยังมีความเข้มข้นครบเครื่องมากกว่าเดิม ด้วยทัพผู้ประกาศข่าวและคนข่าวมืออาชีพ สามารถดูสดพร้อมกันได้ทั่วโลกและดูได้ทุกช่วงเวลาข่าว คุณผู้ชมคงจะได้เห็นกันแล้วกับข่าวโฉมใหม่ทางช่อง เจ็ดHD มีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างนั้นก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และแฮชแท็กที่เคียงคู่กับแฮชแท็กข่าวโฉมใหม่ทางช่อง เจ็ดHD ที่เป็นกระแสมากๆทาง Twitter ก็คือ แฮชแท็กเข้มหัสวีร์ที่สนามข่าว เพราะแฟนคลับเข้มหัสวีร์เตรียมความพร้อมกันมานานแล้วสำหรับการ support งานนี้ของเข้มหัสวีร์อย่างเต็มที่ และวันนี้ก็ขึ้นเทรนด์สมใจเลยทีเดียวนะครับ โดยวันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวเท่านั้น เพราะมาพร้อมกับพระเอกพระบูสุดฮอตอย่างอ๊อฟชนะพลอีกด้วย เข้มหัสวีร์และอ๊อฟชนะพลถือว่าเป็นดาราสองคนแรกเลยนะครับ ที่มาประเดิมข่าวโฉมใหม่ทางช่อง เจ็ดHD โดยวันนี้มาทำการโปรโมทละครเรื่องเผาขนที่จะลงจอให้ได้รับชมกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้ว การปรากฏตัวของทั้งคู่ในฉากใหม่เรียกได้ว่ามาแบบไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเปิดตัวด้วยการนั่งฮอมาซะด้วย โดยเข้มหัสวีร์และอ๊อฟชนะพลมาเล่าถึงเรื่องราวความสนุกของละครเรื่องเผาขนที่ทุกคนไม่ควรพลาดที่จะรับชม โดยเข้มหัสวีร์รับบทเป็นอัมพล นายหน้าค้ายาอนาคตไกล อ๊อฟชนะพลรับบทเป็นโรมรัน นายตำรวจตรงฉินฝีมือดี โดย character ของทั้งสองคนก็ต่างกันอย่างสุดขั้วเลยทีเดียว อ๊อฟชนะพลมาในแนวบู๊จริงจัง แต่เข้มหัสวีร์มาในแนวบู๊ comedy ที่ทุกคนจะต้องฮาไปกับเขา และการบู๊ในเรื่องนี้เป็นการบู๊ในเมืองครั้งแรกของโคลิเซียมอีกด้วยนะครับ แค่ฟังทั้งคู่สัมภาษณ์ในรายการก็ทำเอาอยากจะดูเผาขนไวๆซะแล้ว นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ผมมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ หากใครอยากรับชมเต็มๆ สามารถไปรับชมเทปย้อนหลังกันได้ที่แฟนเพจ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment ได้เลยนะครับ ใครรอชมเรื่องนี้กันอยู่บ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และก็ขอโฆษณาคลิปตัวเองซะหน่อยนะครับ ผมเคยได้ทำคลิปสรุปเรื่องย่อละครเผาขนไว้ด้วยล่ะ ก่อนละครเรื่องนี้จะออกอากาศคุณผู้ชมก็สามารถมาทำความเข้าใจในตัวละครและเนื้อเรื่องคร่าวๆตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ที่ด้านบนคลิปนี้กันได้นะครับ ก่อนลากันในคลิปนี้ช่วงท้ายคลิปก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลากหลายคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมคลิกไปรับชมกันนะ และหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิป ของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ ใกล้จะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผู้ติดตามเข้ามาแล้ว แอดก็รู้สึกตื่นเต้นพอๆกับการรอชมละครเรื่องเผาขนเลยล่ะ <laughs> แล้วพบกันคลิปหน้ากับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแส สวัสดีครับ